ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีของเล่นนะฮะตัวนี้เขาเรียกว่า OBD สำหรับมอไซค์ตัวนี้ติดตั้งได้กับรถForza 350 All New Forza 350 รวมถึง Yamaha NMAX XMAX Aerox นะฮะรุ่นที่เป็น Y Connect เสียบได้หมดเลยนะฮะรวมถึง Honda ที่เป็นปลั๊ก S6 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นบลูทูธนะฮะเชื่อมต่อง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะตัวนี้ก็ ทำออกมาอีกหนึ่งเวอร์ชันหลังจากที่ทำเป็นตัว Wi-Fi ไป รู้สึกว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi รู้สึกจะไม่ค่อยเสถียรก็เลยมาทำเป็นรุ่นบลูทูธกัน เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันครับ การติดตั้งนั้นเสียบเข้าที่ปลั๊กสวิตช์ได้เลยนะฮะแบบนี้เลย เสียบปุ๊บนะเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ กุญแจ เดี๋ยวเราดูไฟที่ตัวกล่องนะฮะ อันนี้เราจะทำการ on สวิตช์เลยนะครับ เมื่อ on สวิตช์ปุ๊บไฟเขาจะขึ้นเลยนะฮะ สีแดงติดอยู่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ ไปเปิดโปรแกรมเลยฮะ เปิดโปรแกรมก็จะเป็น Android หรือไม่ iOS ถ้าเป็น iOS ก็นี่ฮะตามนี้เลย Car Scanner Android ก็เช่นเดียวกัน Car Scanner ติดตั้งเสร็จทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือหน้าโปรแกรมนะครับ สามารถโหลดแอปต่างๆ โหลดได้หมดเลยนะฮะ เอามาโหลดเล่นได้เลย เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะ มันก็เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ เราต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะฮะ ไปตั้งค่าก่อนนะฮะ ตั้งค่ามันจะมี Wi-Fi กับบลูทูธเราตั้งเป็นบลูทูธไปนะฮะ อันนี้คือหน้าโปรแกรมนะฮะ sync เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้า การทำงานต่างๆ เราสามารถรีมิกเราสามารถทำเองได้หมดเลยนะฮะ ตกแต่งเกรดต่างๆ ตกแต่งอะไรต่างๆ พวกนี้ได้หมดเลยตามความต้องการของเราได้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะฮะ ตอนนี้เรามาดูในการ sync เราจะเห็นว่า sync ปุ๊บเนี่ยจะมีไฟวิ่งแวบๆๆๆอยู่สีแดงสีน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมฮะ อันนี้คือการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์นะฮะ จะมีไฟวิ่งแวบๆๆตามนี้เลยแสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปหน้าโปรแกรมกัน หน้าโปรแกรมตัวนี้ก็จะมีที่ผมตั้งไว้ก็คือตั้งเรื่องความร้อนนะฮะ ความร้อนวัดรอบอะไรต่างๆพวกนี้ แต่ตัวนี้ ยังไม่รองรับเรื่องของ O2 นะฮะ O2 sensor หรือค่า AF ยังไม่รองรับนะฮะ ตัวนี้ผมจะทำการเคลียร์โค้ดหรือลบโค้ด ติดโค้ดต่างๆ แต่ตัวนี้ ไม่ติดโค้ดนะครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ก็เลยเอามา test ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็สามารถที่จะลบโค้ด อ่านโค้ด แล้วก็ดูแบบเรียลไทม์ได้นะฮะ เยอะหลากหลายเลยนะฮะในโปรแกรมตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการโปรแกรมนี้เพื่อนๆก็ไปหาโหลดเอาเลยนะฮะแอปมีเยอะหลากหลายเลยฮะแอปเกี่ยวกับรถยนต์นะครับโหลดได้หมดเลยนะฮะทุกตัวลองโหลดมาเล่นดูฟรีๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวนี้ก็ กลับไปที่หน้าตามเดิมตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้ดูการทำงานว่าเข็มเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับอันนี้สตาร์ทรถแล้วนะฮะตัวนี้ติดตั้งกับรถ All New Forza 350 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ อันนี้ก็เบิ้ลดูอะไรดูนะครับแล้วก็เรื่องของความร้อนผมจะตั้งไว้อยู่ที่100เพราะว่าพัดลมเขาจะทำงานอยู่ที่100พัดลมเขาก็จะ สูงถึง100ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดนะฮะแล้วก็ลงมาแล้วขึ้นมาอีกเหมาะสำหรับรถ Honda ADV 350นะฮะเราสามารถดูตัวนี้ได้อ่านค่าต่างๆได้อ่านแบบเรียลไทม์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะยกเว้นแต่เรื่องของค่า AF นะฮะยังไม่รองรับนะฮะแต่นี้ก็มาดูให้คร่าวๆกันก่อนว่าเป็นแบบนี้นะฮะหน้าเกจต่างๆนี้ตั้งค่าได้เลยฮะอยากตั้งวัดรอบ 12,000 13,000 14,000 ก็ได้หมดเลยโอเคครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ